อยากจะรู้ไหมลิ้นเปอยู่ตรงไหน เชือกไม่มีวัด ตรงใบดั้ง เก้าสิบองศา วัดมาถึงสะดือ แล้วก็พาดครึ่งลิ้นปี่นี่พอดี ถ้าวัดใต้จมูกเออใต้ ใต้จมูกนี่นะมันไม่ตรง ใบดั้ง จมูกเนี่ย ไม่ใช่ วัดที่ยอดจมูกนะ ถ้าเป็นฝรั่งแล้วมันใช้ไม่ได้ฝรั่งจมูกมันโด่ง คนไทยจมูกไม่โด่งแต่เดี๋ยวนี้คนไทยก็จมูกโด่งนะ อีกคนหนึ่งมาที่นี่จมูกมันชิดๆเอ๊ะ ฝรั่งหรือไทย ดูไปดูมาเขาบอกหลวงพ่อเห็นหนอสิ เราก็เห็นหนออ๋อ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอาเหล็กเอาเหล็กดามไว้ ดามจมูกโด่งเลยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหนอ นี่ชัดเจนนะ วัดรับรองลิ้นปี่ ถ้าไม่รู้อะไรเลยขอให้ผู้ปฏิบัติธรรมอย่าสับสน กำหนดให้ได้รู้หนอเดี๋ยวรู้จริงขึ้นมาเลยจดไปเลย ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมคิดอะไรไม่ออกตรงนี้ลิ้นปี่เนี่ย คิดหนอคิดหนอคิดได้แน่นอนนี่อ่านหนังสือไม่มีตัว ไม่ต้องใช้ตัวหนังสือ มันจะบอกเรื่องจริงออกมาจากสิ่งความจริงใจ เกิดขึ้นนะณบัดนี้ ตรงนี้ง่ายๆแต่ทำไมไม่ทำ มาจริงๆอาจารย์แล้วกลับแล้วจะมาแลกสินค้ากันเหรอ มาแลกสินค้ากันเหรอ ไม่ใช่แลกสินค้า มาสร้างบุญให้กับตัวเองโยมผู้หญิงที่เป็นแม่โยมผู้ชายที่เป็นพ่อ ถ้าโยมผู้หญิงมีบุญรับรองปกคลุมครอบครัวได้ ผู้หญิงเป็นแม่บ้าน ถ้าโยมมาสร้างบุญคนเดียว โลกดีหมดทุกคนลองดู ถ้าโยมไม่มีบุญเลยเป็นแม่เขา โลกจะเกเรก็เฉยลองดูเลยจดไว้เลยนะ ถ้าแม่มีบุญก็สวดทางมกา รับรองมีบุญวาสนาเนี่ยขอสรุปใจกว่า เดี๋ยวตอนท้ายถึงจะแสดงนิสงส์ให้ฟัง เวทนาต้องกำหนดเสียใจก็เป็นเวทนาดีใจก็เป็นเวทนา เป็นบังคับไม่ได้มันเกิดเอง ต้องกำหนดนะ บางทีพวกมาปฏิบัติกรรมฐานไม่ได้สนใจตรงนี้ท่านจะทำไม่ได้นะ ถ้าจะสงสัยตลอดไป ถ้าท่านทำได้ท่านจะไม่สงสัย ไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านจะเกิดความแน่ใจหมื่นเปอร์เซ็นต์ออกมาชัด แต่ถ้าไม่เอาก็หมดทางที่จะชี้แจง ของจริงท่านไม่ชอบแต่ของไม่ชอบที่มันจริงจริงๆไม่ชอบไม่เป็นไร นี่ปวดหนอ อุเบกขาเวทนาก็คือว่าไม่สุขไม่ทุกข์ ใจมันจะเบลอไม่มีที่เกาะไม่มีหลักจึงกำหนดรู้หนอ หรือคิดหนอเดี๋ยวไม่คิดได้สติก็ดีขึ้นแล้วทำงานต่อไป เท่านี้เอง จิตตานุปัสสนาข้อที่สาม ที่เป็นธรรมชาติตรงที่อ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์มาอย่างเป็นนานมาเทียบบันทึกเสียง ไม่มีตัวตนให้ทำ ไม่มีตัวตนให้ทำคือจิตเป็นกระแสไฟฟ้า ไม่เกิดที่ไหน จิตเคยอาชนะธาตุสี่อย่างที่บรรยายไปแล้วตาเห็นรูปเกิดจิต หูได้ยินเสียงเกิดจิตจมูกได้กลิ่นเกิดจิตลิ้นรับรสเกิดจิตกายสัมผัสร้อนหนาวเกิดจิต ตั้งสติไว้ เท่านี้เอง หูยินเสียงเสียงหนอ รับรองโยมจะรู้ถ้าโยมมีสมาธิดีรู้ว่าคนที่พูดเนี่ยโกหก บอกได้ชัดเลยเนี่ยถ้าทำไมไม่แก้ปัญหาตรงนี้ พอเท็จจริงเป็นอย่างนี้ท่านจะเอาของจริงกับของปลอม อดทนหน่อยได้ไหม คนที่อดทนได้ได้ของจริงคนที่อดทนไม่ได้ได้ของปลอม คนที่ชอบของปลอมเนี่ยมาเนี่ยชอบของปลอม จริงไม่ชอบชอบไม่จริงไอ้ได้ไหมเอาก็เอาไม่ได้ เลยได้ของปลอมไปเลย คิโธเอออันนี้จังทุกขังตาน่าจะคิดตีความมัน ที่เป็นธรรมชาติไม่มีตัวตน มันเป็นกระแสไฟฟ้า เกิดทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่พูดตะกี้ เสียงหนอ ตั้งสติไว้ที่เสียงอ๋อที่เขาพูดมาเนี่ยมีประโยชน์กับเรามากรีบรับฟัง อ๋อที่เขาพูดมานี่ไม่มีประโยชน์ตัดหน่อยเสียงหนอ ตาเข้าไป ไม่บันทึกในจิต ชีวิตจะแจ่มใส ตรงนี้เองนะกลิ่นหนอ กลิ่นหนอเหม็นหรือหอม อย่าไปสนใจ ถ้าเหม็น ไม่ชอบเป็นเป็นโทสะถ้าชอบเป็นโลภะ เข้าใจไหม ถ้าไม่ชอบ มันก็เป็นโทสะถ้าไม่ฟังสติเป็นโมหะ เป็นคนโง่ ขอฝากผู้ปฏิบัติไปด้วยเสียงหนอชอบเสียงไหมชอบเป็นโลภะ ไม่ชอบอย่างคนนี้เป็นโทสะเป็นบาปกับตัวเอง ชอบเป็นโลภะ ถ้าหากว่าขาดสติกำหนดเป็นตัวโมหะ โมหะตัวนี้แปลว่าหลงแปลว่าโง่ ไม่มีสติ จำไว้ล่ะจำไว้เลยนะ ตัวนี้เป็นเรื่องตัวสำคัญ เห็นหนอเห็นด้วยปัญญา ดูให้ลึกซึ้งออกไป เห็นที่สาลงปลายเท้าปลายเท้าที่เสร็จสัมผัสปั๊บคนนี้คบไม่ได้ คนนี้กำลังมีชู้ ไม่เคยพลาดเลยนะคนนี้ต้องตายแน่หัวไม่มีแล้ว สดแล้วเนี่ยที่มาที่กุฏิจะมาสังเกตมาหลายคนตายหมดแล้วหัวไม่มี เขาไม่คุ้นกับเราถ้าคุ้นเราจะบอกให้มันนั่งกรรมฐานถ้าไปบอกเขาเนี่ยเขาจะติงเราครับเพราะไม่คุ้นกัน ถ้าคุ้นกันจะบอกให้ค้างนี่เพราะสี่ทุ่มคืนนี้ตาย รถจะชนตายที่ จะลงชนเสาไฟฟ้าตายที่ชลบุรี นี่ชัดเจนรู้กฎแห่งกรรมชัดเจนทำไมทำไม่ได้ ง่ายที่ว่าง่าย ง่ายสำหรับคนฝึกแล้ว มันยากสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกและไม่เคยเรียน มันยากเหลือเกินขอฝากไว้ประการหนึ่ง ตรงนี้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ทำเป็นกุศลและกุศล เราจะรู้ได้ไง เราทำมาแล้วเนี่ยผ่านไปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเป็นอกุศลหรือเป็นกุศลเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอยากรู้ไหม ที่ทำไปแล้วนี่ลิ้นเป รู้หนอ รู้หนอลิ้นเปเนี่ย รู้หนอไม่ใช่หัวสมอง ลิ้นเปเนี่ยเป็นเจตสิกธรรม ขอฝากเลยอาตมาที่คอหักได้ตำราหลวงพ่อในป่าท่านบอกไว้ เกสาลงมา แล้วหลวงพ่อในป่าแล้วอาตมามาคอหักสองพันยี่สิบได้ตำรา เวลาคอหักไปแล้วมันมีความรู้สึกที่ลิ้นปี ตรงนี้เลย ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน ร่างกายตายหมดแล้วแต่ตรงนี้ไม่ตาย แม้นี่ดีเหลือเกินไปสอนลูกเลยนะถ้าคิดอะไรไม่ออกคิดหนอแล้วค่อยทำงานถ้าคิดออกมาทำไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาดเลยนะ เดี๋ยวจะแสดงอานิสงส์ต่อภายหลัง วันนี้พูดเยอะมาก เทศจะไม่พออัดแล้ว ไม่พออัดแล้วต้องพูดให้ให้ให้แจ้งเลยให้รู้จริงนะไม่อยากพูดย่อๆแล้วก็เลิกกันไปคงไม่รู้ อาตมาอยากให้ท่านเข้าใจนะนี่ที่พูด ลิ้นรับรส อาหารเปรี้ยวหวานมันเค็ม กำหนดได้ไหม รสหนอรสหนอ อร่อยหรือไม่อร่อยชอบเป็นโลภะ อาหารไม่อร่อยเลยทำแม่แม่ครัวจะต้องเล่นแม่ครัวเป็นโทสะเดี๋ยวไปด่าแม่ครัวใช่ไหม ถ้าตั้งสติไว้ไม่ตั้งสติในการรับทานอาหาร ไม่มีพิจารณาอาหาร รับอาหารหนอกินหนอเคี้ยวหนอกลืนหนอ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะหนอ ไม่ได้กำหนดเลยเหรอ ระวังนะระวังไส้แตก ไปถึงเบ่งแล้วก็พืชเลยต้องต้องกำหนดสิจ้า แม่พุทธเจ้ายอดจะสอนที่เข้าห้องน้ำนะ ดีไม่ดีก็ล้มตาย พุทธเจ้ายอดจริงๆทำไมไม่ทำตามอย่าประมาทสิ เคี้ยวหนอกลืนหนอให้ละเอียดรับรองอาหารไม่เป็นพิษต่อร่างกาย อาหารก็จะง่ายมาได้เหลือเกินนี่ง่ายๆกายสัมผัสร้อนหนาวกำหนดร้อนหนอหนาวหนอ จะได้รู้สึกตัวไม่ประมาทนี่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ทำไมไม่ทำตรงนี้กันล่ะนี่สติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติทุกอิริยาบถจะยืนเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดขา มีสติสัมปชัญญะชัดเจน จะขอฝากไว้ในเบื้องต้นนี้เดี๋ยวจะสาธิตท่านทราบคนที่คิดได้ดีนั้นคือกำหนดสติ อย่างไร กับว่าให้ฟังจากภาคหลัง อาการที่เรียกว่าประมาทอย่างไร ท่านก็จะไม่ทราบเหตุผลในข้อเท็จจริงนี้แน่นอน สภาพจะให้อธิบายการฟังต่อภาคหลัง คนที่คิดได้ดีคิดได้เก่งก็ได้มีกรรมฐานอย่าง แล้วคนเราที่เรียกว่าความประมาทที่บกพร่อง ไม่ได้ตั้งใจทำงานเลยอย่างไร แต่จะรู้ได้จากท่านทำกรรมฐานเท่านั้นแต่ไม่งั้นท่านจะไม่รู้เลย ก็ขอเตือนพรว่าการเจริญสติปัฏฐานดีมีประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นการเดินจงกรมก็มีอานิสงส์แต่จะพูดต่อภาคหลังสรุปให้ฟัง